ให้ลูกหั้นไปหา ในโตถือพาคาท้องบ่ตั้งไป เอื้อยบอก ก็ดูสิไป แต่ว่าล้มว่าเท้าบ่จัก มันบ่บอก
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็บ่าวเสียงก็อยู่ที่บ้านดงหมากแงวพี่น้องเอ้ย โดยก็มีข่าวด่วนพี่น้องเนาะ โดยเป็นข่าวด่วนสลดใจพี่น้องเอ้ย โดยก็มีอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะ ได้เสียชีวิตกะทันหันพี่น้องเนาะ โดยครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวทางยูทูบเบอร์เฮาก็ได้เข้ามาช่วยเหลือหรือว่าถ่ายทำ ถือว่าหลายที่สุดก็ว่าได้พี่น้องเนาะ โดยก็เป็นครอบครัวของเอื้อยแต๋วพี่น้องเนาะ ก็คือเอื้อยแต๋วน่ะเพิ่นคลอดลูกพี่น้องเอ้ย โดยคลอดลูกแล้วก็เสียเลือดหลายเนาะ ก็เลยอันพาไปคลินิกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นฉีดยาแล้วก็กลับมา เพิ่นก็ได้อำลาพาจากไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยแต่ว่าลูกน้อยเพิ่นนั้น บ่าวเสียงก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้องเนาะว่ายังมีชีวิตอยู่หรือว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเนาะ โดยถือว่าเป็นข่าวสลดใจในยูทูบเฮาหลายๆ ช่องสลดใจพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยบ่าวเสียงก็ตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางบ่าวเตียงเฮาเพิ่นเข้ามาก่อนเนี่ยเนาะ โดยตอนนี้ก็ทางบ่าวเตียงเฮาแล้วก็บ่าวจันไปส่งอาสการเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ โดยพอดีทางบ่าวเสียงแล้วก็ทางบ่าวยาวว่าบุญเดินทางมาอยู่เมืองสะหวันนะเขต เพราะว่าไปส่งทางพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเนาะ อยู่มิตรภาพไทยลาวเฮาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยที่มาที่ไปก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวเสียงก็อยู่ที่บ้านของเอื้อยแต๋วพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเอื้อยนางพี่น้องเอ้ย เอื้อยนางเพิ่นก็ไปส่งอาสการ เอื้อยแต๋วยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเนาะ โดยที่มาที่ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ โดยบ่าวยาวกำลังสัมภาษณ์เพิ่นอยู่เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านเรือนซานลาว นี่แหละเนาะ ไปฟังนำกันพี่น้องเนาะ บ่าวยาวสัมภาษณ์อยู่พี่น้องเอ้ย
เอื้อยก็บ่ได้เห็นบ่
เอื้อยก็มาบ่ทัน
โดยสบายดีน้องล่ะ
อันที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น มีแต่น้องหล้าน้องตุ๊กนี่บ่
เอื้อยแต่แน่บ่อยู่นะ
ไปเสียหญ้า
กับผัวนั่นน่ะ อยู่กับอันนี้แล้วไปนำอันป้าดวงบ่ มาแล้วก็แม่เฮาเป็นเมื่อยว่าเลือดออกบ่ตุด แล้วไปนำแล่นมาทางนั้นแล้วมันคอแห้งแล้ว มันแข็งแล้ว
อยู่ไสน่ะเอื้อย อันที่ลาวเสียอยู่ไส
นี่แหละ ในเฮือนนี่แหละ ยังเป็นถ่วงอยู่ได้ในเฮือนค่ะ
จักโมงน่ะ
สีเฮือนนี่เลย
ตอนเพล
ตอนเพลเสียนะ คือว่า 7 แต่ 12 โมงบ่ เลือดออกค่ะ
แล้วก็พาไปโฮงหม
ได้พาไปโรงหมออยู่บ่
โดย
อ๋อ
มันเมื่อยมันเอาบ่ได้
ถามน้องหลาดีกว่าจ้ะเนาะคือสิบ่ฮู้ก็เอื้อย
บ่
เอาไม้ให้น้องหลา
เอาในเอาออกไปได้
อันนี้ก็ได้โทษด้วยเด้อ
เออนะอยู่นะแม่นี่นะเอา
โอ้ยเนาะ
เอาลูก
โดยสบายดีน้องหลา
สวัสดี
โดยโดยเป็นจั่งใดน้องหลาเล่าให้ละบ่าวฟังได้บ่
เรานี่แม่ลูก
พอเราได้อยู่บ่ให้ตาปูตาโปเนาะ
คือนั้น ซักยาเพิ่นน่ะ
ซักยานี่คือเพิ่นคลอดออกแล้วบ่
อารมณ์ให้คลอดแล้วแล้วก็
คลอดแล้วแหละเป็นเมื่อยเลยคนเฮือนใกล้นี่เอาไป
โดย
อ๋อ
เอาไปโรงหมอเลยใส่ยมใส่ยาบ่รอดเพิ่นเลยส่งมา
อ๋อเพิ่นเอารับบ่ได้เลย
ใจขาดนะอยู่ห้องหมอ
ใจขาดนะขาดอยู่โรงหมอบ่
โดย
โอ้
อยากเบิดเลยนะมาขาดอยู่นั่นนี่เลยคาสโลมเลยในทางเขา
คือตอนนี้เพิ่นกำลังไปอันส่งสการอยู่เนาะ
โดยแมน
เพิ่นไปแต่จักโมงนะส่งสการ
หากระไป
หากระไปบางทีนี่นะ
เพิ่นได้เสียอันจักโมงเอ้ยเนาะ
ตอน 11 โมง
ตอน 11 โมง
ตีกองเพลนเด้
เออ
อ๋อช่วงเที่ยงๆเนาะ
เลือดบ่หยุดเนาะว่ายังไง
เลือดตก
เพราะว่าคลอดก็กำหนดอยู่นะเฮาอ่ะ
ท้องเพิ่นก็น้อยๆหนึงเนาะ
น้อยๆหนึงเพิ่นว่าเดือนหน้าเพิ่นคลอดนะเพิ่น
วานนี่ก็ไปหาแม่แข้ง
ว่านี่ก็ไปหาแม่แข้งมาขายเอื้อยเอื้อยซื้อ
น่าจะ
และก็เงินอันนั้นก็บ่อนให้50วานมื้อชื่นนั่นแหละเอื้อยและบาทนี่นะ
แล้วก็ไล่อะ
คอน้ำเอื้อยอีก40บาทที่สิไปซื้อนมให้คนน้อยนี่กินว่ะเงินน่ะซื้อข้าวบ่แล้วเพิ่นว่าเอื้อยก็เอาให้
กันสิเว้าก็เกิดจากสาเหตุแท้งเนาะ
แท้ง
แท้งก่อนกำหนดพี่น้องเอ้ยโอ้แต่เพิ่นน่ะได้เสียชีวิตอยู่ในเฮือนหลังอันของเพิ่นเลยเนาะหลังนี้เลยอ๋อ
โดยโดย
ผู้อยู่เหตุอันที่เหตุการณ์น่ะคืออันน้องตุ๊กเนาะ
มีแต่น้องน้อยนะครับ
น้องน้อยนี่แล้วอยู่
ก็ผู้เป็นพ่อนะพ่อก็ยังไปส่งอันอาสการอยู่
อ๋อ อ๋อโดยโดยโดย
แล้วก็ให้ตาตุตะโกมากะเศร้า
ให้จนตะปูตะโป
อืม
ได้กินข้าวกินน้ำแล้วว่าทำไม
กินข้าว
ข้าวเพลนนะ
โดย
ยัง
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
กินบ่ลง
เพราะว่าเล็กน้อยก็บ่อยู่น้ำไผ่เนาะ
แม่นโดยโดยโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ผู้นั้นก็ยังน้อยๆหนึงเนาะ
น้อยยังกินนมอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
โดยโดย
ในฐานะที่เจ้าเป็นป้าเป็นเอื้อยแล้วเนาะเจ้าคิดว่าสิวางแผนเล็กน้อย3คนนี่ได้
ยังบ่ฮู้
โดย
แต่หลัก
สิเอาผู้นี้ไปเลี้ยงบัดย่านเขาแบบบ่จากกันเด้
อืม
แต่
เขาบ่ให้
เอาไปบ่ถามไปยันบ่ไหวบ่
พ่อเขาบ่ให้
โดยอัน
น้องอันแต่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกก็ให้ กินนมเนาะ โดยโอ้ยเอาขนมมาให้น้องน้องล่ะ
เพราะว่าเด็กน้อยผู้นี้ก็หลักๆก็สิอยู่นำผู้นี้เนาะ
มันอยู่นำแต่แม่มันเลยอยู่นำแม่ตลอดจนแม่แต่ขาด
แม่ไปหาแม่แข้งหาหยังก็มีแต่มันนี่เอาน้องนะ แจ้ให้น้องเลยลูก
เรื่องที่สิวางแผนต่อไปนี่จังค่อยว่ากันเนาะแต่เรื่องการใช้จ่ายหรือว่าได้สิ่งหลายอย่างตอนนี้เนาะ
ต้องเป็นภาระของเจ้าอยู่แล้วล่ะ บ่มีไผแล้วเด้ นอกจาก เอื้อยคนใดนะที่ว่าบ่ให้ ที่ว่าอันทำว่าเจ้าสิเอาผู้น้อยไป กุ้มบ่ถามเพิ่นนั่น ถามเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะบ่ให้เพิ่นกุ้มน้องกุ้มหยังอยู่บ่นะ
กุ้มอยู่ดอกมันน่ะ
ยันเขาบ่ให้หั่นแหละคำว่าป้าสิเอาเมื่ออยู่นำกะ
คำว่ากุ้มก็บ่เป็นหยังดอกบ่ให้ก็เนาะ
ยันเขาบ่ให้หั่นแหละ
เพราะว่าหลักๆก็คือสามคนนี่แหละตอนนี้ ผู้อื่นก็บ่ปานใดเนาะ
พอยังน้อยแฮงผู้นี้น้อยแฮงสุดเนาะ
น้อยแล้วอันนี้น่ะยังบ่ได้ปัดนมจ้ะ
พ่อ
ก็บ่ให้แล้วก็ นั่นมันก็บ่ให้อีกเอื้อยมันเฮาบ่ให้ได้มันบอก
มันก็มีเงินมีคำ
มีเงินมีคำแล้วส่งให้มีข้าวมีน้ำก็มายื่นให้ซ้ำเขาใหญ่
โดยอันนี้คือเอื้อยผู้เตบ่บ่ให้
โดย
ตอนนี้เนี่ยเพิ่นอยู่ไสตอนนี้เพิ่นอยู่เฮือนเดียวกันบ่
ไปป่า
ไปป่า
บ่อันที่ว่า ปัจจุบันนี่ก็อยู่เฮือนนี่บ่
อยู่ในเฮือน
อ๋อ
ปะเขามามู
กุ้มน้อง เพิ่นอยู่บ่เนาะ
โดย กุ้มมาแล้ว
กุ้มนั่นแหละ น้องหล่าเลยซะน้องหล่าสิกุ้มบ่
กุ้ม
สิเลี้ยงน้องได้บ่
เลี้ยงได้
เลี้ยงได้สิหาหยังมาเลี้ยงน้องนะ
นุ่ม กับข้าว
โอ้
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอีพอมาแล้วบ่
เลย ก็มีแต่ผู้อันน้องตุ๊กเพิ่นน่ะเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่ง ที่ว่าอันผู้รู้จัก
ผู้พลานักนะตอนนี้นะ
แม่น
เพราะว่าน้องนี่อยู่นำเพิ่น
คัน
บ่อยู่นำไผอีก
คันสุโดย
โอ้
น้อยอยาก
ลูกน้อยน่ะเพิ่นน่ะได้เสียบ่
เสียแล้วเสีย
เพราะว่าก่อนกำหนดเลย
โอ้ยพี่น้องเนาะ
ผู้น้อยเสียก่อนบ่โอ้
เอาคลอดออกมาแล้วเสียเลยบ่
ออกมาแล้วก็ให้บาทนึงว่ะ
ให้บาทหนึ่งแล้วก็เสียเลย
โดย
ติ๊กเอาไปหับพี่บอกเอาเรามา
นมตกแล้วว่าลูกนะ
เออขนม
หรือว่าก่อนหน้าแล้วมันล้มหรือว่าจังไดบ่เนาะ หรือว่าเจ็บปวดขึ้นมาเลยบ่
บ่ได้ล้มแต่ยัง
แบบว่า
ติ๊กเอาไว้
ไปหาแมงแคงอยู่
นั่นแหละที่ว่าคลอดก่อนกำหนดนะ เฮาบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเดี๋ยวเนาะ
แม่น
มื้อนึงสองลบก็ไป
ติ๊กมาเอาน้อง
ว่าช่วงเวลาที่ท้องแก่น่ะไปเฮ็ดเวียกหนักเลย
เอาน้อง
ก็เลย
เอาเงินมาให้มันเนี่ย
ขยโยก ช่วงนี้เนี่ยเพิ่นบ่ให้อันนี้อยู่แล้ว โอ้ยเนาะดูเพิ่นก็ยังให้นี่พี่น้องเอ้ย
แซว
เอาไว้
เดินซานเพิ่นเนาะ
มาไป
ตอนนี้กับผู้นี้แหละพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ
เอาให้น้องเอา
เนาะ
หันเลยเนาะ
ห้าคนบ่
เอาไว้ได้กูจึงเจ็บท้องเยอะ
พูดถึง
อุ้มกิน
ฐานะเจ้าก็ ดีกว่าอันผู้นี้เนาะ การอยู่กันกิน ข้าวน้ำจำปา
ตะกี้ก็ถูกยากคือกันอยู่น้ำผัวเพิ่นแต่งมาเฮือน
เจ้าน่ะเพิ่นแต่งมาเฮือน
โดย
เอื้อยน่ะอยู่บ้านไหนนะเจ้าน่ะ
อยู่ดงวังแงวน้ำ
อ๋ออยู่นี่บ่
โดย
อ๋อก็บ่เคยเห็นเนาะ
มันบ่อยากอยู่ติ
โดย
เงินกูสิให้พ่อจะได้หลาย
<laughs>
มันอยากไปนะมึงน่ะ ไป
โดย ฮ้อนบ่อาบน้ำเนาะ
คนสำกันเอากันเนาะ กินไปก่อนซะ
บ่อยากกิน
บ่อยากกิน
อยากกินเฮาอยากกินข้าวอยู่เฮากินบ่ลง
บ่กินเจ้าแห้งเลี้ยงน้องบ่ได้เด้เจ้าว่าสิเลี้ยงน้อง
เจ้าบ่ได้ขายอันผักบัวแล้วบ่ล่ะเจ้าตอนนี้นะ
บ่ผักบัวบ่ล่ะ
มีเงินอยู่บ่ไปซื้อข้าวกิน
มีเงิน
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่บ่ต้องตัว
30,000จงไว้พ่อ
ส่งให้พ่อ
โดย
พ่อสิไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ยังไว้ซื้อยังให้เขาแหละ
โอ้ ซื้อนมให้น้อง ซื้อนมให้น้อง โดย
เมื่อยเด้อ
เนาะโอ้ยมีแต่ที่เว้าค่ะ เด็กน้อยตาดำๆเลยพี่น้องบัดนี้โอ้ย
เด็กอู้ไปบ่
ให้อีกแล้วเนาะบ่แม่นฮ้อนบ่
อาบน้ำให้น้อง
โดยไปเอื้อยไปอาบน้ำให้น้องหน่อยเด้อ
อาบน้ำลูกเด้อ
ไปอาบน้ำให้เพิ่นนี่เนาะเพิ่นฮ้อน เด็กน้อยจังหลายฮ้อน เกิดจากสาเหตุแท้งเนาะ
โดย
แท้งท้องก่อนกำหนดคลอดพี่น้องเอ้ย อันด้วยแตวเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ได้หยุดได้หย่อน
บ่ได้อยู่
โดยบ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็ลูกน้อยก็หลาย โดยหยุดก็บ่ได้เนาะจำเป็นต้องไปทุกมื้อทุกวันสุดท้ายก็ต้องมาจบด้วยชีวิตแบบ กะทันหันพี่น้องเอ้ย
ให้ลูกหันไปหาในตัวถือผ้าคาท้องน่ะบ่ตั้งไปเอื้อยบอก ก็ ผู้ซี่ไป แต่ว่าล้มว่าเท้าบ่จังมันบ่บอก
ยันล่มยันหยังบ่จักเนาะเอ้ยเอา
โดย
อันเอื้อยนั่นเป็นน้องเราบ่หรือว่าเป็นแบบใดเนาะ
เป็นเอื้อยกกหมู่
อ๋อโดยแต่ว่าอันนี้แตวเพิ่นน่ะหน้าเพิ่นนั่นเนาะตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นหน้าเพิ่นแก่
โดย
โดยว่าเพิ่นคือว่าได้เฮ็ดเวียกหนักเนาะรับภาระหลาย
เวียกบ่ได้อยู่ได้เซา
ตกไปตลอดบ่ได้หยุดได้หย่อน
ผ่านไป
หาพาน้องไปอาบน้ำก่อนไป
อ่ะน้องไป
อาบน้ำ
เพิ่นร้อนแฮงแล้วนี่
เจ้าไหนป้าสิอาบน้ำให้
โอ้ยเดี๋ยวอันผู้น้อยๆนี่จักเท่าไหร่แล้วจักปีจักเดือนแล้วอันนี้น่ะ
ปีป่ายบ่ป้า
ปี
ปีปลาย
ปี 2 เดือน
ปี2 เดือน
ปี 2 เดือนบ่ล่ะ โอ้เป็นอันผู้หญิงแล้วผู้นี้ก็เนาะ
โดย
โดย
ผู้เสียก็แม่
บ่แม่นได้
โดย
เพิ่นมาสัมภาษณ์ปีกายนี่บ่ มันถืออันนี้
กูตกมันเจ็บไหน
เขายังจื้ออยู่
แม่นแหละ
โย่
น้อยๆนะคะก็เกิด
เออ
โดย
เพิ่นสวยอันนี้ได้สวยเฮือนสวยหยังบนดินนี่เพิ่นซื้อให้นะ แล้วมันเป็นแม่ลูกอ่อนนี่นี่แดงๆในเห็นเนี่ยมันไกวลูกนั่นนี่
ประมาณปีเนาะปี
โดย
2 เดือนคือน้องหล่าเพิ่นว่านะ
โดย
โดยอ้ายเนาะจังใดก็ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยจังใดก็บ่เสียงก็ มาก็บ่มีหยังพี่น้องเนาะมีแต่ ให้กำลังใจแน่เนาะ
โดย
โดย
โดยให้กำลังใจก็สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย ก็บ่เสียงก็สิมอบเงินให้ทาง ให้เอื้อยเพิ่นเลยเนาะพี่น้องแล้วก็น้องตุ๊ก ถือว่า แบบมาเรียกภาษาบ้านเฮาก็ให้กินให้ทานกันนะพี่น้องหรือว่าช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
โดยน้องอ่ะ
ละ
โดยอันนี้ก็เงินส่วนจำนวนนี้ก็เก็บในการใช้จ่ายแล้วก็ในเฮือนซานเด้อเด้อ
ขอบใจเพิ่นแม่ลูก
โดย
โดยเจ้า
ขอบใจขอบมุน
ใช้เงินเป็นบ่บ่
ใส่เป็น
โดย
ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเอาเงินมาให้มากับความเจ็บมาให้ไก่ความไข่บ่ให้แม่ ขอคอยนอนกับ เงินเป็นล้านเป็นหมื่นเด้อสาธุ
โอเคเนาะน้องน่ะเก่งแล้วล่ะ
มันว่าเป็น
โดยสู้เด้อ
โดย
สู้เด้อต่อไปนี่ก็มีแต่ น้องเนาะสองคนน้องเอ้ยโอ้ย
โดย
โดย มาบ่เสียงก็สิขอโตแล้วก็เด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
โดยสบายดีล่ะ
สบายด
อียู่สู้ๆเด้อ <laughs> โดย โอเคพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยที่มาที่ไปก็คือเกิดจาก คลอดก่อนกำหนดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้ง เอ้ยแตวเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้หยุดได้เซาพี่น้องเนาะ โดยเพิ่นก็เหลือแค่อีกเดือนเดียวนึงสิคลอด แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นน่ะเราน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนัก ก็เลยทำให้แท้งแล้วก็เจ็บปวดเลือดออกเนี่ยพี่น้องก็บ่หยุดบ่เซา สิ่งที่ตามมาพี่น้องเนาะก็คือ ลูกเต้าเราเนี่ยพี่น้องเอ้ย น้องตุ๊กเนาะ น้องตุ๊ก น้องติ๊ก แล้วก็อีกคนหนึ่งอัน บ่าวเชียงจำบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันสิเว้าก็เด็กน้อยตาดำๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ มองอนาคตจักสิเป็นจั่งใดต่อบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางป้าเพิ่นก็ยังให้คำตอบบ่ได้ว่าสิรับไปเลี้ยง เพราะว่าหนึ่งมาก็จักของน้องหล้าเพิ่นสิไปนำหรือบ่เนาะ เพราะว่าเคยอยู่นำกัน จักสิแยก จักสิเป็นแบบใดต่อพี่น้องเอ้ย บ่าวเชียงก็อธิบายบ่เป็นพี่น้องเนาะ โดยจั่งใดก็ติดตามได้รับชมอีกต่อไปพี่น้องเนาะ สำหรับบ่าวเชียงนี่ก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ฮู้นำกันพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนก็ติดตามครอบครัวเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ถือว่าโอกาสในการถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบและก็ได้รับรู้นำกันพี่น้องเนาะ เป็นข่าวสลดใจพี่น้องเอ้ย เอื้อยแต๋วเนาะ ได้อำลาพาจากไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮาอยากสมทบ อยากเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นก็ติดต่อสอบถามหาบ่าวเชียงได้พี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ยินดีมาเป็นสะพานบุญพ่อแม่พี่น้องเฮาอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ โดยจั่งใดก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพ่อแม่พี่น้องเฮาแล้วบัดนี้เนาะ บ่าวเชียงก็มีหน้าที่ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสำหรับบ่าวเชียงนี่ก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นไปแล้วพี่เนาะ เงินจำนวน 100,000 กีบพี่น้องเอ้ย โดยมอบให้น้องตุ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนอื่นกับบ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เข้ามากดติดตามและให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอด ว่าใหม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพู้นแหละพี่น้องเนาะ โดยสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง สบายดี